ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຢູ່ທີ່ບ້ານແກ້ງລິນ ເມືອງນອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດນະ ອັນນີ້ຄືເປັນແກ້ງລິນທຸກຄົນເລີຍ ເຂົາເຈົ້າກໍມາຫຼິ້ນນ້ຳເດ້ຍາມແລງເດ້ ນ້ອງໆຊົນເຜົ່າບຣູເດ້ ຄືວ່າຄັກນະທຸກຄົນນະ ອ່າ ເປັນສະອອນ ອັນນີ້ຄິດຮອດຕອນຍັງນ້ອຍທຸกคนเลย ອັນນັ້ນลิ้นนี่อยู่ตรงพุ่นลิ้นนี่ ลิ้นแกงลิ้นน่ะนะอยู่พุ่น ถ้าว่าเดือนสี่เดือนห้าหรือเดือนอ่าหกเนี่ยน้ำมันแห้งๆลงกว่านี้นะแถวนี้ก็ชาวบ้านก็จะไปหาปลาแก้วในช่วงนั้น อ่าเด้อ เอ้บ่เฮือสองลำนี่ก็จะไปหาเสื้อเสื้อม่องนะมื้ออื่นเช้าเขาก็พยายาม มาเห็นเด็กน้อยอันน่ะหรือว่าน้องๆนักเรียนนี่เขาเจ้ามาเล่นน้ำเนี่ยโอ้สะออนสะออน น้ำนี่เป็นน้ำที่ใสเลยทุกคนเลยนี่ น้ำเซละนองนี่คือว่าคือว่าพุ่นอะมาจากอันน่ะตะโอ้ยพุ่นนะ มาสารวันพุ่นแหละ เจ้าลิ้น <laughs> โอ้คักเลย นี่ <laughs> ผู้คนเขากำลังมาแต่พุ่นนี่เป็นศาลานะศาลานี่บ่อนค่อยนอนมื้อแลงค่อยกางเต็นท์นอนอยู่หั่น แต่สะอ่อนนะนะ เพิ่นก็มาสะโห มาลิ้นน้ำแกงโอ้เห็นแล้วก็สะอ่อนนะทุกคนนะนี่ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานะ นี่คือเห็นตัวยังน้อย <laughs> นี่ นี่ ผู้ลงก็ลงไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงใหม่ เป็นสไลเดอร์ บ่ต้องมีสวนสนุกนะทุกคนเลยนี่อยู่นี่ก็สวนสนุกบ่แห้งแล้วนี่ คักเลย ส่วนน้องๆคนนั่นเนี่ยช่วงนี้ก็สะโหนี่ คักเด้งามทุกคนเลย ทางพุ่นก็เหนือขึ้นไปอีกก็บ้านแก้งอันน่ะอาล่อง ขัวไม้ยาวที่สุดในประเทศลาว งามเลย